สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้เรามีเรื่องเล่าของทิดดลนะครับ หรือหนุ่มดลธนาดลเสียงวิหค และน้องดลนะครับก็ได้มาระบายความในใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเข้ามาเป็นครอบครัวเสียงวิหคนะว่าชีวิตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเป็นครอบครัวหมอลำเนี่ยไม่คิดว่าจะอดทนมาได้จนถึงจบฤดูกาลมันไม่ง่ายเลยนะครับ กับการที่ต้องทำให้ถูกใจผู้คน จริงๆแล้วเนี่ยการที่อยู่กับผู้คนหมู่มากเดินทางไปในที่ต่างๆ เจอผู้คนมากมาย หลากหลายความคิดหลายอารมณ์ มีคนชอบ มีคนไม่ชอบ ถึงจะยังไงนะครับ ผมก็จะขอเรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปครับ มาถึงจุดนี้แล้วรู้สึกว่ารักในเสียงวิหค แล้วก็รักในเสียงเพลง รักในเสียงดนตรีแล้วก็ชอบกับการมอบความสุขให้ผู้คนเจอกันได้เลยครับกับฤดูกาลปีที่ 5 กับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรงานนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตารอดูผลงานของน้องดลธนาดลเสียงวิหคได้เลยนะครับ มากล่าวขนาดนี้แล้วนะ เราก็จะมาอธิบาย แล้วก็มาขยาย ความรู้สึกของน้องดลกันนะครับ ความเข้าใจของตัวผมเองนะ เข้าใจว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่อดทนมากๆ เป็นคนที่ตั้งใจ แล้วก็มีการเรียนรู้จากการที่อยู่กับผู้คนหมู่มาก แล้วก็การที่น้องเนี่ยได้ใช้ประสบการณ์ตรงนี้มาเนี่ยทำให้ตัวน้องเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งในเรื่องของสายอาชีพนะครับ เหมือนที่เขาบอกกันมาว่าถ้าอยู่นานอยู่ทน มักจะได้ประสบการณ์และชั่วโมงบินค่อนข้างที่จะสูง เราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคน้องดลเมื่ออยู่ไปนานๆ น้องดลจะตกผลึก พอตกผลึกแล้วความคิดความอ่าน รวมถึงเรื่องของวุฒิภาวะทางอารมณ์ น้องดลมีความมั่นคงมาก ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร ไม่เคยมีปัญหากับคนในวง หรือสมาชิกคนอื่นๆนะครับ และล่าสุดน้องดลก็บวชเป็นพระนะ บวชเป็นพระแล้วสึกออกมาเป็นทิดดล แล้วทิดดลเนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็น skinhead อยู่เนาะโอ้โหเสียงจักจั่น อาราวรอบๆเลยนะครับไม่ไหวไม่ไหวจริงๆอ่ะโอเคเดี๋ยวแอดดิวจะเร่งเสียงให้ดังขึ้นเพื่อท่านผู้ชมจะได้รับฟังแบบเต็มๆนะครับตอนนี้ก็ฟังไปก่อนเพราะว่าไม่เสียนะว่าจะซื้อมาติดซะหน่อยเถอะ อ่ะ น้องดลบอกว่ารู้สึกว่าเราเนี่ยรักในเสียงเพลงรักในเสียงดนตรี ชอบกับการมอบความสุขให้บุคคลอ่ะเราก็พอมองออกว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ชอบความ entertain ให้คนดูน้องรักในเสียงเพลงอ่ะก็เท่ากับว่าน้องดลเนี่ยชอบการร้องเพลงชอบการ entertain นะครับน้องดลจัดได้ว่าเป็นนักร้องหมอลำร้องลูกทุ่งก็ได้หมอลำก็ได้แล้วก็รักในการ entertain อ่ะเสียงวิหคปีที่5ครับจัดให้น้องดลเต็มๆเลยที่มาอยู่หน้าเวทีแล้วเป็นเวทีของน้องดลยาวๆไปเลยนะน้องดลจะได้มีความ shine นะครับแล้วก็มีการโชว์ performance อย่างเต็มที่นะ เอาให้ถึงที่สุดไปเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าจะปั้นใครให้ดังเนี่ยเอาให้แบบดังเป็นคนๆไปเลย นะครับน้องดลเขามีความสามารถเขาร้องเพลงเก่งเป็นเด็กกิจกรรมนะครับแล้วก็เล่นกีฬาเก่งนะ คนแบบนี้นะครับบอกเลยว่าต้องรักษาไว้ให้ดีนะเสียงวิหค เรารักษาคนแบบนี้ไว้ในองค์กรเนี่ยเขาจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับเรา เหมือนเรา รักษาคนที่มีพลังบวกไว้ในวงไว้ในองค์กรเนี่ยเราก็จะได้รับพลังคลื่น ที่เป็นบวก รับสิ่งดีๆเข้ามาในตัวองค์กรทำให้องค์กรมีการพัฒนามากขึ้น มีการรับพลังที่ดีมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าเราเจอผู้คนที่ดีเราเจอคนดีๆเหล่านี้มาเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองต่อยอดให้ตัวเองเพื่อการเรียนรู้เนี่ยแหละครับ เสียงวิหคต้องรักษาคนแบบนี้ไว้นะประสบการณ์มันจะสอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคำว่ารักในเสียงเพลงรักในดนตรีเนี่ยมันจะทำให้ แฟนคลับ มองตัวศิลปินว่าศิลปินคนนี้มีความชัดเจนศิลปินคนนี้มีความมุมานะในอาชีพของเขาในเส้นทางสายอาชีพหมอลำอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่ซับซ้อน แล้วคนแบบนี้เข้าถึงง่าย เขาบอกว่ายิ่งดังนะครับยิ่งอยู่สูง ต้องทำตัวให้เข้ากับคนให้คนจับต้องได้ ไม่ใช่ว่ายิ่งอยู่ยิ่งดังยิ่งทำตัวให้คนเข้าถึงยากอันนี้ไม่ work นะครับสำหรับแอดมองว่ามันจะดูเหมือนคุณหยิ่งไปหรือเปล่าพอคุณหยิ่งมากๆเขาก็ไม่อยากจะใกล้คุณถูกไหมเขาก็ไปหาคนอื่นเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีทางเลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับที่เราจะไปติดตามอ่ะเหมือนกับตัวเราเป็นติ่งอ่ะเป็น FC อ่ะเราก็อยากจะไปติดตามคนที่เขาสามารถเข้าถึง ได้เข้าถึงง่ายแล้วก็อยากจะเจอศิลปินที่มีนิสัยที่ดีทั้งกิริยา น้ำใจหน้าตานะครับแล้วก็คำพูดที่ดีมารยาทที่ดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันหายากมากๆนะครับ นะเดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยคนดังๆทั้งหลายแหล่นะครับเขาก็ หันมาเล่นกับแฟนคลับมากขึ้น หันมาพูดคุยกับแฟนคลับมากขึ้น เป็นกันเองมากขึ้น ผิดกับสมัยยุค 90 ยุคก่อนๆเนาะที่เราจะเห็นแฟนคลับแบบว่าโอ้โหน้อยมากๆเพราะแฟนคลับอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ตามหาก็ยากนะครับ แต่สมัยเนี้ยเราตามหากันง่ายเพราะว่ามีทางโซเชียลติดต่อกันแล้วนะ อ่ะโอเคนะครับ ก็เรียนรู้กันไปนะน้องโดนก็พี่ดิวก็ขอให้น้องโดนเนี่ยมีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำนะแล้วก็ยังไงฤดูกาลปีที่ 5 เราจะได้เห็นดลธนาดล หมอลำเสียงวิหกในรูปแบบใหม่นะครับ ก็ต้องติดตามรับชมกันใน part ต่อไปแล้วกันใน part ที่เปิดฟลอร์ออกมาเลยนะครับ แล้วก็เสียงวิหกนกพงศกรจะมีเพลงใหม่ออกมาอีกหรือเปล่าเสียงวิหกนกพงศกรอาจจะเปลี่ยนเป็นแนวไหนก็แล้วแต่ว่ากันไปนะแต่ที่รู้คือ production ต้องยิ่งใหญ่แน่นอนนะน้องดนทุกคนรอคอยอยู่ครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ